วันนี้ก็สเต็กแซลมอนแตงเออเดิมถ e ่ายตอนทำขอทอด้วยนะขอทษด้วยนะรีบเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างเนี้ยหน้าตของน้องใบเฟิร์นไปเก็บมะเขือบ้างไปเก็บแตงบ้างรีบว่าไหมเนี่ยท่านผู้ชมไหนว่าไหมว่าไหมท่านผู้ชมว่าไหมไอแอมฟ้าซอสี่นะซอสียู่ ไอ่อมฟาวตาหน้าอร่อยมากดูนี่น้ำซอดน้องคนเดาเองคะควนงอยงอยอยู่ ทำสองสองชิ้นค่อนไม่เพื่อทาน แล้วนี่นะซอสลองมาฟอนเขาก็ทำเองด้วยผีนะฮะเก๊กไก่สไลเดอร์เก๊กไก่สไลเดอร์แล้วก็ฟังกำลัเรียนภาษาอังกฤษไปด้วยแต่เรื่ภาษาอังกฤษก็ต่างกัน xin lỗi cầm xin lỗi căm ding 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 ding